สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
อ่ะวันนี้เป็นวันฝนเยอะ พกร่มออกจากบ้านด้วยท่านผู้ชมกทมปริมณฑล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟ้าผ่าลงกลางบ้านมันเกิดขึ้นได้ไหมเมื่อวานนี้เราก็ยังไม่ยืนยันหลักแต่ว่าคนโพสต์แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเนี่ย
ค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ซึ่ง เจ้าตัวบอกฟ้าผ่ามาลงกลางบ้านมันมาทางไหน บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี ฟ้ามันผ่าลงมาซึ่งเจ้าของบ้านเชื่อว่าเป็นฟ้าผ่าแล้วกระเบื้องแตกเป็นหลุม
มีรอยไหม้อยู่ที่เศษกระเบื้องอะค่ะ
โดยมีเฉพาะแสงฟ้าที่ฟาดลงมาแวบเดียว
ผ้าม่านที่ประตูเนี่ยขาดเลยนะคะ
แต่แปลกใจก็คือประตูกระจกปิดไว้ไม่แตก
อ๋อแต่ฟ้าผ่ามันผ่านกระจกมาได้ยังไงมันมาลงที่พื้นกลางบ้านเนี่ยค่ะ
กระจกไม่แตกปลั๊กไฟเครื่องไฟฟ้าไม่เสียหาย เซฟทีคัทของบ้านก็ปกติ ก็ไม่รู้เกิดอะไร คนในบ้านไม่มีใครเป็นอะไรแต่ดูคลิปแล้วตกใจว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น อ้าวท่านผู้ชม สรุปอีกทีหนึ่ง ได้เห็นแสงฟ้าฟาด
ค่ะ
ผ้าม่านขาด
ใช่
กระเบื้องเป็นหลุม
ค่ะ
มีรอยไหม้ แต่ประตูไม่แตก
อ่า
กระจก
กระจกอะค่ะ
ปลั๊กไฟไม่มีปัญหา
เซฟทีคัทในบ้านก็ไม่ได้ตัด
เครื่องไฟฟ้า นี่ดูภาพ
แต่ว่าลมแห้งปานนี้กระจกแผ่นบ่แตก
บ่แต่ประมาณ
แตกแต่กับ นะ
แสงมันออกไปประมาณ
ครับ
แสงออกไป
โอ้มาออกมา
อ่า
โอ้มาผ่า เอานี่บ่ได้ปิดบ่เอ่ย
ปิด แต่ว่าบ่ฮู้ว่าออกไปจังไดประมาณค่ะ
เอาเลย
แต่ผ้าม่านไม่ได้ขาดอยู่ก่อนใช่ไหม
แต่ว่ากระจกบ่แตกพี่น้องเอ้ยนี่มันปิด
ค่ะ
คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำให้กระเบื้องมันระเบิดมันเป็นไปได้นะโดยตัว
ทางออกทางเข้า
ค่ะ
มันจะมีปัจจัยอื่นแต่ว่านี่ฟ้าเหรอ อาการไฟฟ้ามาตรวจสอบเห็นบอกว่างง
ใช่ค่ะ การไฟฟ้าก็งงกับสาเหตุที่เกิดขึ้นว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าเป็นฟ้าผ่าที่เจ้าของบ้านบอกเนี่ย มันฟาดมาทางไหน
กระจกก็ควรจะแตก
อ่า ทำไมประตูกระจกไม่แตก แล้วแสงฟ้ามันแลบผ่านมาจนผ้าม่านขาดเนี่ย มัน มันเป็นไปได้อย่างไร
ท่านผู้ชมคิดว่าอะไร เมื่อวานนี้หลังจากโพสต์มีคนเข้าไปแสดงความเห็น เป็นเพราะเคราะห์ มีเคราะห์
กระเด็นขึ้นเนี่ย
มีเคราะห์
ค่ะ
ให้รีบสะเดาะเคราะห์อันนี้เป็นความเชื่อของคนในสังคม อ่ะ พูดถึงเรื่องนี้ ผมกลับมาว่ากันต่อ ถูกหวยไหมครับ
อืม
อาจถูกหวยหรือไม่ท่านผู้ชมที่เคารพ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เลขที่ออกข้างบนรางวัลที่หนึ่ง หกคำต้องบอกให้ครบสิ
สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ค่ะ
เลขท้ายสองตัว
หกศูนย์
แล้วก็เป็นเลขท้ายสามตัว
ศูนย์เจ็ดศูนย์ กับหนึ่งสามเจ็ดค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมลงท้ายด้วยศูนย์เยอะเหลือเกิน ถูกหรือไม่ประการใด แจ้งข่าวบอกกล่าวกันเข้าไปสักนิดหนึ่ง หลังจากเมื่อวานนี้ ท่านผู้ชมรับประทานบะหมี่สำเร็จรูปหรือโต๊ะจีน แจ้งข่าวบอกกล่าวเข้ามาผ่านหน้าจอเรื่องเล่าเช้านี้หรือจะเป็นเรื่องอื่นใดก็ได้นะ
มีเสื้อยืดกรรมกรข่าวสามรุ่นสีดำแบบที่ไบรท์ใส่อยู่จะมอบให้ห้าท่าน